สวัสดีค่ะทุกคน พี่เนตรนะคะ เจ้าของเพจสุขภาพดีก่อนมีประกันค่ะ วันนี้พี่เนตรจะมาพูดคุยประกันกับทุกคนในส่วนของประกันโรคร้ายแรงนะคะ ที่ทุกคนกำลังกังวลใจกันอยู่ และก็ถามหากันเข้ามานะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะมาพูดคุยกันค่ะ ฝากกดหัวใจและก็กดติดตามให้กับพี่เนตรด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะนะคะ ประกันโรคร้ายแรงที่เราเห็นกันในท้องตลาดทั่วไปค่ะ จะเป็นในลักษณะของเบี้ยทิ้งนะคะ นั่นคือการจ่ายค่าความเสี่ยงเมื่อตรวจเจอหรือเสียชีวิตเท่านั้นจากโรคร้ายแรงนะคะอ่ะและอัตราค่าเบี้ยเพิ่มขึ้นทุกปีค่ะ จะต้องมีการชำระค่าเบี้ยตลอดชีวิตด้วยนะคะ แต่วันนี้ค่ะ พี่เนตรจะมาแนะนำแบบประกันตัวหนึ่งค่ะ ที่ไม่ใช่เบี้ยทิ้งอีกต่อไปนะคะ นั่นคือแบบประกัน iShield ของกรุงไทยแอคซ่านั่นเองนะคะ แบบประกันตัวนี้ค่ะ ให้ความคุ้มครองโรคร้ายแรงสูงสุดถึง เจ็ดสิบ โรคเลยนะคะ หากตรวจเจอระยะเริ่มต้น ยี่สิบ โรคค่ะ บริษัทจะจ่ายให้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวน สี่ ครั้งจนกว่าจะครบทุนประกันนะคะ และที่สำคัญค่ะ หากตรวจเจอระยะรุนแรง ห้าสิบ โรคค่ะ บริษัทจ่ายทันที หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะอ่าและกรมธรรม์ก็สิ้นสุดลงค่ะ ที่สำคัญค่ะทุกคน ระยะเวลาการชำระเบี้ยอ่าระยะเวลาการชำระเบี้ยจะมีตั้งแต่ ห้า ปี สิบ ปี สิบห้า ปี จนถึง ยี่สิบ ปีเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ หยุดชำระนะคะ แต่ความคุ้มครองค่ะ ยังคงดูแลต่อเนื่องยาวไปจนถึงอายุ แปดสิบห้า ปีเลยนะคะ และตลอดระยะเวลาการชำระเบี้ยค่ะ อัตราค่าเบี้ยคงที่ค่ะทุกคนนะคะ ที่สำคัญอีกตัวหนึ่งยังสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะคะ หากใครสนใจแบบประกัน iShield สามารถทักเข้ามาสอบถามได้พี่เนตรตามลิงก์ที่แปะไว้หน้าโปรไฟล์นะคะ สวัสดีค่ะ